ว่าพี่เราเนี่ยจะต้องติดผู้หญิง
ออกจะดึกเลยกู
ติดนะสิ
เวรกรรม เล่นใกล้บ้านแทนที่จะออกหัวค่ำแล้วรีบกลับบ้านที่หายออกจะร่วมเที่ยงคืน ไง มานั่งนิทากูปากหนาวปากบางใช่พวกมึงอ่ะ
อะไร ใครนินทา
มึงบ่นอะไรเมื่อกี้เนี่ยกูได้ยินนะกูลิเกหูดีนะกูเสียแต่มือนะ
แหมพี่ ฉันพูดเรื่องจริงเลย
เรื่องจริงว่า
เอ้าก็ชาวบ้านชาวช่องเขาก็ล่ำลือกันนักหนาเลยว่าแกน่ะไปติดผู้หญิง
รุ่นกูแล้วติดผู้หญิงเพิ่ม รุ่นกูนะไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นหรอกเนี่ยเลี้ยงพวกมึงมาเนี่ยกว่าจะโตเนี่ยกูนะโอ้โหลำบากลำบนขนาดไหน
นี่ พี่ลำพึง
เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะ
ขอบคุณ
เราใช้พี่โพให้ไปขายของบ้างเหอะ
เราไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวเราไปตลาดนัดกันดีกว่า
เออ
เนี่ยถ้าไม่ใหญ่อยู่เนาะ
แม่บอก ปวดหัวปวดท้องได้
ได้แบงค์พันแล้ว
ตาม
ขอบคุณมาก ขอบคุณเจนิกขอบคุณครับ ดีว่าแม่เสียไปหลายปีก็ได้เท่านี้เนี่ย
บอกว่าปวดหัวปวดท้องไปเลยละพึง
พี่โพ
ไม่เป็นไรนะ อ๋อแม่ใหญ่มาเข้าฝัน ว่าพรุ่งนี้เล่นงานวัดโพแก้ว บอกไปบอกลูกบอกหลานด้วย ว่าอยู่บนสวรรค์สบายดีอาหารการกินสมบูรณ์ที่สุดขาดเงินใช้
ทำไม
จะถามไปว่าแม่ใหญ่เอาไงอ้าวแต่โยนแกโง่ไปบอกลูกบอกหลานให้รางวัลแกนะถึงฉันทุกคนแน่ ตอนนี้บอกว่าเงินแบงค์ร้อยแบงค์500เนี่ยบริวารเยอะใช้เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมดต้องซื้อข้าวคนโน้นกินคนนี้กินอยากได้สัก1,000 2,000อะไรแบบเนี้ย ตอนนี้ก็ถามไปบอกโอ้1,000 2,000ใครก็จะมาให้แล้วไม่ยายบอกให้ที่ว่าแหมขายทองกำไรวันละ 3-4 แสน 2,000ให้มึงไม่ได้ให้รู้ไป
เดี๋ยวเขาก็ให้แล้วเขาใจดี
ล้อเล่นนะ ขอบคุณแม่ใหญ่ยังโทนด้วยเนี่ยสำราญเดี๋ยวเจอกันวันที่เท่าไหร่27เหรอ27 28 27คุณแม่ใหญ่ สุขภาพแข็งแรงหายไวๆนะ ไอ้เรื่องรางวัลนะผมล้อเล่นนะจะให้ไม่สำคัญแล้ว พวกกระเจ้าเย้าแย่กันไปอย่างเงี้ยสนุกสนาน
ก็รับรางวัลนะ
นะ สนุกสนานกันไปกระเจ้าเย้าแย่กันไปถือว่าเหมือนคน ขอบคุณเจ้าบน ขอบคุณเจ้าบนนะครับ ครับคุณครับนะ
พี่โพ
เฮ้ย
มาแล้ว
นะ
มาแล้วมาแล้ว
ฝันเป็นจริงไหมเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณแม่ใหญ่สบายแล้วนะ เนี่ยพูดถึงการมีลูกมีเมียนะกูคิดเป็นห่วงมึงกูไม่คิดอย่างนั้นแล้ววันนี้ทำไมไม่ไปขายของกันเนี่ยมานั่งจับกลุ่มนินทากูเนี่ย
ก็วันนี้ปวดหัวนะสิพี่แล้วก็เมียปวดหัว
ใช่พี่
ปวดหัวมึงคุมท้องยังไง
เอาจะปวดท้องไม่ปวดท้องปวดท้องจริงๆอะไร
มึงนี่ยังไงเนี่ยเหรอ ต้องกับแม่ตายนี่เลอะเทอะเนี่ยเหรอ กูบอกแล้วอีแขนะ
ทำไม
ตายก็ช่างมันอยู่กับพ่อนะลูก ยังไงปวดหัวหรือปวดท้องแน่
ก็คนเรามันไม่สบายมันก็เล่นถึงกันหมดนั่นแหละ
แล้วใครจะไปขายของเล่า
ใช่
นะวันนี้ไปขายของแทนฉันหน่อย
กูไปขายกูก็ขายที่ไรกูก็ไม่ได้สักทีนึงเนี่ยเงินทองก็ไม่ได้นะขายก็ไม่ดี
เดี๋ยวก่อนถามนิดนึงเวลาพวกฉันไปขายเนี่ยนะฉันขายดีขายดีเวลาแกไปขายทำไมมันเหลือกลับมาบ้านทุกวันแกไปขายยังไงของแกเนี่ยฮะ
เอาเมื่อถึงวางกระจาดปุ๊บก็เฮ้ยน้องจีนเฮ้ยอย่างนี้โว้ยเนี่ย
ขายแบบนี้ใครก็จะไปกินใครก็จะมาซื้อ
เอาแล้วจะให้ขายยังไงล่ะกูไม่ใช่ผู้หญิง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะสอนให้การขายขนมจีนมันต้องมีกลเม็ดเด็ดพาย
มีกลเม็ดเด่นพายด้วย
ใช่มันต้องมีกลวิธีมันต้องมีร้องเต้นเด้งร่อนควบคู่กันไป
ลองเต้นเด้งร่อน
ใช่
แล้วกูจะทำกับมึงได้เหรอ
เดี๋ยวฉันสอน
มึงทำได้เหรอ
ทำได้สิ
เอายังไงเป็นยังไง
รอสักครู่เดี๋ยวเอามาให้
โอ้
แล้วก็จำด้วยล่ะ
ฮะ
ดูแล้วก็จำไปด้วย
กูจำแม่นนะความรู้กูไม่มีหนังสืออ่านไม่ออกแต่ความจำกูแม่นนะเข้าใจไหม พวกมึงก็แหมเป็นแถวเนาะ หน้าขายส่งชิบหายเลยพวกมึงเนี่ย
มาแล้ว
นี่
อะไรอ่ะ
นี่ไงขนมจีน
ไหนแล้วกูไม่เห็นสักเส้นเนี่ย
เอ้า พี่เดี๋ยวลิเกมันคือเรื่องสมมุติ
เออ
เหรอ
เนี่ยคือขนมจีน
มึงสมมุติเอา
สมมุติ
โอ้โหพอมึงสมมุติกูเห็นหัวงามเชียว
ดูนะ
ทำไม
ฉันจะร้องให้ฟังแล้วก็จำให้ได้ด้วย ขนมจีนแม่ออ
แอบดูดู
ย
ทีนี้ทำท่าจะรอดไม่ไหว
ร้อนจ้า ขนมจีนแม่วลา น้ำยาพระอภัย ถั่วงอกเสาวคน พริกป่นหัสชัย ใบแมงลักหักมาใหม่ๆขนมจีนแม่ออ
เอา
ย ร้อนจ้า
โอ้ยากเย็นด้วย
เนี่ย
ลองดู
แล้วกูจะทำได้แล้วกูผู้ชายอ่ะ
ลองมันต้องฝึกสิ
ถ้ากูไม่เหมือนมึงมึงจะว่ากูนะ
ของแบบเนี้ย ไม่ว่า
ตั้งวงตั้งวง ขนมจีนแม่เอ๋ยร้อนร้อนจ้า ได้ไหม
ได้
ขนมจีนแม่เอ๋ยร้อนร้อนจ้า ขนมจีนของแม่วันรา น้ำยาของพระอภัย ถั่วงอก
เอ้ยหัวงอก หัวงอก มันจะงอเอาหัวแกแล้ว
ถั่วงอกเสาอะไรนะ ถั่วงอกเสาว่าคน พริกป่นต้นที่ไผ่
เฮ้ย พริกป่นหัดกระชัย
พริกป่นของอัศชัย ใบแมงลักหักมาใหม่ๆนมจีนแม่เอ๋ย เอ๋ย เอ๋
อ้าว
ย
ไม่ลงซะแล้ว ลงก็มีอีนี่ ร้อง
เอ๋ย โอ้โห
ร้อนจ้า
ลำบาก เราร้อนจ้า
ใช่
ร้อนที่หายเนี่ยเย็นชื่นเนี่ย
เราจะบอกร้อนไปก่อน
ออกโกหกเขาจะได้ขายวันหลังมึงแกงด้วยทำขนมด้วยนะกูจะได้ร้องควบกันไปเลยนะ
แต่เขาไม่ซื้อ แกงอะไรอะพี่
อ้าว แกงหมูแกงไก่ แกงปลาไหลแกงปลาสับนก ทองหยิบฝอยทองร้อยทอง
ขอบคุณแม่คนนะคะ
ขนมเครื่อง
ดีเหมือนกันเดี๋ยววันหลังฉันจะทำ
แล้วยังไงขายยังไง
แต่เดี๋ยวก่อนเราต้องมีเรื่องคุยกัน
ว่า
ตั้งแต่เล็กแต่น้อยพ่อแม่เคยสอนมาไม่ให้มีนิสัยลักขโมย
ใช่
ดูสิแกไปเอานิสัยนี้มาจากไหนนะฮะ
ทำไมอ่ะ
กูขโมยอะไรมึงรักอะไรมึง
ก็เมื่อเช้าที่จะทำขนมยาหากระชายไปเหอะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแกเอามาซ่อนไว้ในตรงนี้เนี่ย
นี่ไม่ใช่กระชาย
ไม่ใช่กระชายอะไรนะฮะเนี่ยกระเห็ด
เอ๊ะอีนี่แง่งขิง กระชายว่าแล้วมีที่กูเราแหมเวนนึกนี่
อ้าว
อะไร แกบอกหนอนเหรอ เด็กเหี้ย พอโตหาว่ากูเป็นหนอน ถ้าว่ากูด้วงมึงมีเรื่องเลยเนี่ย ทุนอะไร
ลงทุนไป700
700
ขายแล้วต้องให้ได้กำไรทั้งหมด 1,400 ใช่
1,400 700กำไร
ใช่
700มึงนี่โอ้โห ค่ากำไรเกินควรเนี่ยเอาซะ300ก็พอแล้ว
จะบ้าเหรอขายของมันต้องมีกำไรสิไม่มีกำไรจะขายทำไมเล่า
แหมมึงโอ้โหมึงค้ากำไรเกินควรเดี๋ยวกูจะฟ้องประยุทธ์
เดี๋ยวนะ
700นะกำไร700อยู่บ้านจะไปไหนกันนะ
ไปจ้า
เดี๋ยวกูขายให้เกลี้ยง
โชคดีนะ ไปแต่งเนื้อแต่งตัวไปตลาดกันเร็ว